สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวการไปทดลองเรียนตัวต่อตัวที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าพลอยจะมาแชร์ประสบการณ์และความรู้สึกของการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ถึง สิบสี่ โรงเรียนเลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ดีไหม หรือว่ามีข้อกังวลอะไรที่เราต้องคำนึงถึงก่อนการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์บ้าง คลิปนี้นะคะจะมีคำตอบให้ทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าการเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีแบบไหนบ้าง ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย KPGLearn ของเรานะคะก็จะทำอยู่ใน สอง เมืองยอดฮิตค่ะได้แก่เมืองเซบูและบาเกียวค่ะ ซึ่งเมืองเซบูเนี่ยก็จะเป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ติดทะเลค่ะทำให้มีบรรยากาศการเรียนนะคะที่สบายๆรวมถึงมีตัวเลือกสถานที่ท่องเที่ยวและห้างสรรพสินค้านะคะให้เลือกไปเนี่ยมากมายค่ะ ในขณะที่เมืองบาเกียวนะคะจะเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาค่ะมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีและเป็นเมืองที่เงียบสงบ ใครนะคะที่กำลังมองหาเมืองที่เหมาะกับการเรียนภาษาอังกฤษและมีธรรมชาติรวมถึงมีบรรยากาศที่เย็นสบายเนี่ยบาเกียวก็เป็นตัวเลือกที่ดีของทุกคนเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่พิเศษมากๆนะคะในการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือทุกโรงเรียนค่ะจะมีการเรียนการสอนแบบตัวต่อตัวหรือว่า one on one ค่ะซึ่งคลาสเรียนแบบ one on one เนี้ยจะเป็นคลาสเรียนที่ทำให้เราได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษแบบก้าวกระโดดเลยค่ะเนื่องจากว่าการเรียนแบบ one on one นะคะจะทำให้คุณครูเนี่ยโฟกัสการเรียนการสอนที่เราเพียงคนเดียวตลอดทั้งคาบค่ะ จากการไปทดลองเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์แบบตัวต่อตัวมาถึง สิบสี่ โรงเรียนนะคะพลอยก็จะขอสรุปจุดเด่นของการเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ไว้ ห้า ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เรามั่นใจได้เลยค่ะว่าการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เราจะได้เรียนกับคุณครูที่เก่งและสอนเข้าใจง่ายค่ะ เนื่องจากว่าคุณครูที่ฟิลิปปินส์นะคะจะได้รับการ train อย่างสม่ำเสมอ ทั้งในเรื่องของทักษะการสอนและ skill ภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะทำให้เรานะคะมั่นใจได้เลยว่าคุณครูนั้นจะมีเทคนิคการสอนที่พร้อมและทำให้เราเข้าใจกับเข้าใจเนื้อหาการเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นค่ะ สองนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์จะมีคอร์สเรียนให้เราเลือกเรียนหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส อี เอส แอล หรือว่า English as a Second Language ซึ่งเป็นคอร์สนะคะที่ช่วยปูพื้นฐานภาษาอังกฤษของเราตั้งแต่การฟังพูดอ่านเขียนค่ะทำให้เราเนี่ยมีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้นค่ะ หรือว่าจะเป็นคอร์สเพื่อการเตรียมตัวสอบอย่าง ไอ เอล หรือว่า โทอิค ก็มีค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเลือกความเข้มข้นของคาบเรียนได้อีกค่ะ ว่าเราจะอยากเรียนคาบที่มีปริมาณน้อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยมีเวลาพักผ่อนระหว่างคาบมากขึ้น หรือว่าจะเรียนตั้งแต่เช้าจรดเย็นอย่างคอร์สสปาร์ตาก็สามารถเลือกได้ค่ะ สาม นะคะ โรงเรียนที่ฟิลิปปินส์นะคะจะมี character ของตัวเองที่เฉพาะตัวค่ะ ไม่ว่าจะไปที่เซบูหรือว่าบาเกียว ก็จะมีบรรยากาศการเรียนการสอนรวมถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยที่แตกต่างกันค่ะ ทั้งนี้นะคะพลอยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปศึกษาโรงเรียนแต่ละโรงเรียนในเว็บไซต์ของ KPGLearn ให้ละเอียดก่อนการตัดสินใจค่ะ แต่ว่าใครที่ศึกษาแล้วยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกโรงเรียนไหนดี ก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ at at kpglearn ค่ะ เพื่อให้พี่ๆของ KPG เนี่ยได้ให้คำแนะนำปรึกษาเพื่อให้นักเรียนนะคะได้เลือกโรงเรียนที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุด โดยพี่ๆเนี่ยก็จะไม่ขายฝันและตอบทุกข้อสงสัยตามความเป็นจริง เพื่อให้เรานะคะตัดสินใจได้ดีที่สุดค่ะ สี่นะคะการเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์นะคะจะทำให้เราเนี่ยได้เพื่อนที่หลากหลายค่ะ เนื่องจากที่ฟิลิปปินส์นะคะจะมีนักเรียนมาจากหลากหลายเชื้อชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน เกาหลี ไต้หวัน เวียดนาม รวมถึงประเทศในแถบอาหรับค่ะทำให้เรานะคะได้ฝึกภาษาอังกฤษกับเพื่อนที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติค่ะ ห้านะคะการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ เนื่องจากการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์นะคะ เราจ่ายไปเนี่ยครอบคลุมแล้วทั้งค่าที่พัก ค่าเล่าเรียน และค่าอาหาร ทำให้เรานะคะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ง่ายกว่าค่ะ แต่นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้คุณภาพของคุณครูและสื่อการเรียนการสอนที่ดีเยี่ยมอีกนั่นเองค่ะ จากประสบการณ์การไปทดลองเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ของพลอยนะคะ นี่คือ สี่ สิ่งที่พลอยอยากจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ข้อแรกนะคะ การเลือกเมืองให้เหมาะกับสไตล์การใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ เนื่องจากทั้งเซบูและบาเกียวเนี่ยก็เป็นเมืองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ สถานที่ท่องเที่ยว ลักษณะการเรียนการสอน รวมถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนนอกเวลาเรียนนั่นเองค่ะ สองนะคะ การเลือกโรงเรียนให้เหมาะกับตัวเองค่ะ อย่างที่พลอยกล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่า character ของแต่ละโรงเรียนเนี่ยแตกต่างกันและมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ เช่นในบางโรงเรียนนะคะจะเน้นการจัดกิจกรรมเสริมนอกเวลาเรียนค่ะที่ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนนะคะ enjoy กับการทำกิจกรรมภาษาอังกฤษเนี่ยมากยิ่งขึ้น หรือในบางโรงเรียนนะคะจะเน้นในการจัดบรรยากาศของโรงเรียนค่ะให้เอื้อต่อการใช้ภาษาอังกฤษทำให้เราเนี่ยมองไปที่วิวไหนหรือว่ามองไปที่มุมไหนของโรงเรียนเนี่ยก็มีความผ่อนคลายและโฟกัสกับการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หรือในบางโรงเรียนนะคะจะเน้นไปที่การเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้นค่ะ โดยกำหนดให้มี English Only Policy หรือว่าการใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาภายในโรงเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษค่ะได้แบบก้าวกระโดด และใช้ภาษาอังกฤษได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ สามนะคะการกำหนดคอร์สเรียนและตารางเรียนนะคะตามเงื่อนไขของแต่ละคนค่ะ เช่นนะคะบางคนที่มีระยะเวลาการเรียนที่จำกัดแต่อยากพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษแบบก้าวกระโดดเนี่ยก็แนะนำนะคะให้เรียนคอร์สเรียนแบบ Intensive หรือว่า Sparta ค่ะเพื่อให้เรานะคะมีคาบเรียนต่อหนึ่งวันอย่างที่มากขึ้นและพัฒนาภาษาอังกฤษเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเน้นได้ค่ะว่าเราเนี่ยต้องการพัฒนาทักษะไหนเป็นพิเศษค่ะ เช่นถ้าเราอยากจะพัฒนาทักษะการพูดเนี่ยเราอาจจะขอลงคอร์สที่เกี่ยวกับการพูดอะมากขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยพัฒนาทักษะนี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนเนี่ยจะมีการทำ level test ในวันแรกนะคะของการเรียนเพื่อให้เรานะคะได้รู้ level ของตัวเองและเลือกคอร์สเรียนนะคะที่ตรงกับ level ของตัวเองได้อีกด้วยค่ะ และ สี่ นะคะคือขั้นตอนของการลงมือทำค่ะ เมื่อเราเลือกเมืองเลือกโรงเรียนและคอร์สเรียนที่เหมาะกับตัวเองได้แล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนของการลงมือทำแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายความปลอดภัยหรือว่าหลักสูตรที่เหมาะกับตัวเองนั้น ก็สามารถทักมาได้ค่ะที่ ไลน์ แอด @kpglearn ค่ะเพื่อให้พี่ๆนะคะได้ให้คำปรึกษาและช่วยเรานะคะในการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปสั้นๆค่ะที่เป็นประสบการณ์การไปทดลองเรียนของพลอยเองที่พลอยนำมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้ค่ะ ดูกันเลย
If you seek a school that could help you improve your English speaking level, vocabulary, listening, or any types of skills, you may choose Q Q English. Come and visit here soon. See you.
Hi everyone, this is Teacher Doreen and I am an English teacher here in Cebu, and I will invite you to come here in our school to study English. It is because English is really important for us right now. So I hope you are eager to learn English. And that's all. See you soon.
Hi everyone! Good morning. I'm Teacher Honey. I am from uh, Ivory's International Language Center. So if you want to improve your English skills, come and join and be my students. So what are you waiting for? Uh, come here and be my student. See you and have a good day. Goodbye.
Hi, good morning. My name is Teacher Nathan, and I'm your E B Pro Experts class teacher. So basically, in this class, we learn twenty vocabularies every day from Mondays to Thursdays. And on the fifth day, which is basically Friday, we take a test of the lessons we learned from Monday to Thursday. So basically, in this class, we learn various, uh, kinds of vocabularies that go from environment to business to politics to climate change, basically. So what the students learn in this class are very much diverse.
Hello, good morning, and welcome to my class. This is I E L T S Reading Builder one. So in Builder one, we tackle here the different question types that student must know in reading. We also introduce what is I E L T S reading, how many passages are there, how many minutes should they answer the questions, and how many items should they get in order to achieve their target score. Before our class, we discuss first the general tips and techniques in order for them to answer all the question types. And from that, we start to practice and engage to check the correct answers.
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคลิปรีวิวการไปทดลองเรียนแบบตัวต่อตัวที่ฟิลิปปินส์ของพลอยค่ะ ใครนะคะที่อยากรู้รายละเอียดของโรงเรียนไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ของก้อปันกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย